เกมการศึกษา ระดับชั้นปฐมวัย ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูนะคะมีเกมการศึกษานะคะให้เด็กๆได้เล่นดูนะคะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เกมนี้เป็นการจับคู่อวัยวะที่ทำหน้าที่คล้ายกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องใส่ชื่อนะคะ คลิกลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ เอามือนะคะ นิ้วมือเนี่ยกดที่ลิงก์เลยนะคะ ก็จะมาปรากฏที่หน้าจอตามคุณครูแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงตามด้วยชั้น แล้วก็ห้องเลขที่นะคะคุณครูก็จะพิมพ์ชื่อคุณครูนะคะ เด็กๆก็พิมพ์ชื่อของเด็กๆไปเลยนะคะชื่อจริงแบบนี้เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยอ อนุบาลอะไร อนุบาล1 อนุบาล3ก็ใส่เลข3ทับนะคะ ทับห้องอะไรนะคะ เว้นวรรค1ครั้งนะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่าเลขที่นะคะ เลขที่ ใครเลขที่1ก็ใส่1แบบนี้นะคะ ใครเลขที่2ก็ใส่2นะคะ ตามเลขที่ของนักเรียนเลย จากนั้นนะคะ ให้เรียนกดคำว่าเริ่มนะคะ หน้าจอก็จะมาปรากฏส่วนของเกมแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเป็นเกมจับคู่อวัยวะที่ทำหน้าที่คล้ายกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วกดคำว่าเริ่มนะคะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าส่วนประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน้าจอ คีย์บอร์ด แล้วก็ CPU นะคะ เด็กๆลองดูซิว่าอวัยวะที่ทำหน้าที่คล้ายกับส่วนประกอบคอมพิวเตอร์แต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร อย่างเช่น จอภาพนะคะ อวัยวะในร่างกายเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จอภาพทำไมคะต้องใช้ดูถูกไหมคะ จอภาพนักเรียนก็ไปกดที่ตานะคะ นี่ eye ตา E Y E S นะคะ eye ตานักเรียนก็ลากขึ้นมาใส่ตรงจอภาพแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนักเรียนใช้ทำอะไรพิมพ์ถูกไหมคะ พิมพ์ใช้อะไรนะคะ พิมพ์ใช้อะไรคะ ใช้มือก็ไปกดที่คำว่า H A N D อ่านว่า hand นะคะ ลากออกมาใส่เลยแบบนี้นะคะ จากนั้น CPU นะคะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเปรียบเสมือนสมองของมนุษย์นะคะ อันสุดท้ายแล้วนักเรียนก็ลากไปใส่เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนกดส่งคำตอบปึ้งเลยนะคะ เกมของคุณครูเนี่ยก็จะตรวจคำตอบของนักเรียนเลยว่าถูกหรือไม่ถูกนะคะ จากนั้นก็จะปรากฏคะแนนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กสนุกกับการเล่นเกมนะคะ ขอบคุณค่ะ